Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านก็รับชมลาบมาเกมกับคลิปแรกแห่ง channel ของผมนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Lost Saga นะครับ เกมที่เคยอยู่ในค่ายของ เฮปะเอเชียซอฟนะครับ แล้วมาย้ายอยู่ใน Garena นะครับ ผมได้ทำการเชื่อมกล่องในเชื่อมต่อ ไอ ดี ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วง Open Beta นะฮะ จึงเลยมีตัวละครที่ ถาวรหนึ่งตัว โอ้โห ก็เพิ่งได้เข้านี่นะครับ ได้รู้ข่าวมาได้ไม่นานว่า เอ้ย ลาบลาบเล่น Lost Saga ไหม เราว่า อ้าว Lost Saga ไม่ได้ปิดตัวแล้วเหรอ อ้าว มันไปอยู่ใน Garena ครับ ก็ เพิ่งรู้นี่แหละ ว่าผมจะ อันนี้ก็จะมาให้ดูว่ามันมีอะไรใหม่ แตกต่างจากเวอร์ชั่นเก่าของมันไหมฮะ ก็มาดูที่ shop กันดีกว่า อ้าว ตัวละครใหม่ อ่านว่าอะไรเนี่ย ที เค เค ซื้อมาเล่นดีกว่านะฮะ ไม่ชอบก็ขายทิ้งไป ก็ตัวละครก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงปลด limit ของตัวละครนะฮะ ก็เดี๋ยวสักพักก็จะยกเลิกไปก็อดกันเลยทีเดียว อุปกรณ์ก็ เหมือนเดิมกับทุกอย่างครับ แค่มีครบเซตโผล่ขึ้นมานะครับ ปกติมันจะไม่มีเป็นเซตนี้นะครับ ของผมก็ยังเหมือนเดิม แต่ตอนเข้า เอเชียเพปาร์คนี่มันยังเป็นแบบ point หมดทุกอย่างนะครับ ก็ใครเล่นตอนเพปาร์คนี่ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ผมว่าตอนเข้า Garena ใหม่สมัครเล่นแล้วดีกว่านะครับ มันสุดยอดจริงๆ ก็เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมาก แต่ไม่รู้ว่าทำไมคนไม่ชอบเล่นกันก็ แนะนำกันเล่นหน่อยนะครับ เป็นเกมที่ฝึกสมาธิมากนะครับ ก็ นะฮะ ก็เรามาหาผู้ท้าชิง กันเลยนะครับ อะไรห้องนี้อ้าวโหดูยศแล้วไม่น่าเข้าเลย ห้องนี้โอ้โห เฮดมายาวเลย ตรงนี้ดีดี สร้างโจทย์ลอยว่า สร้างโจทย์นะครับ โอเค เดี๋ยว รอเหยื่อนะครับ ก็ช่วงนี้จะตัดคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับตอนสู้แล้วนะครับ อ่า เกมนี้เล่นง่ายๆครับ รู้จักตัวละครให้ครบแล้วก็รู้ความสามารถ skill ของมัน แล้วก็ fight กันเลยครับ ไม่ต้องพูดมากเกมนี้เอามันอย่างเดียว มีอะไรเด็ดไม่กู ใช้เบาะ นี่ไงตัวผมชอบ โอ้ยไม่ไหวแหลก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  แหลกชี้หายเลย โอ้ย แหลก โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก โอ้ย น่ะตกไปแล้วตกไปแล้ว เนี่ยฮะก็มียิงยิงกันนะฮะ ตีตียิงยิงตีตียิงยิงแค่รู้จักความสามารถของตัวมันแล้วก็วงกันไปเลยไม่ต้องพูดมาก ใครทำได้จัดไป ต้องไปอัพคอมบ้างแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอเงินเดือนออกมา อือ อ้าว ก็ผมจะพยายามอ้าว เฮ้ย มันออกไปเองครับท่านผู้ชมครับ ก็ ถือว่าผมเป็นฝ่ายชนะนะฮะก็จะไม่ดูแค่นี้แหละไม่ได้ ให้ทำอะไรมาก ก็คลิปหน้าถ้าเกิดชอบดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไป คลิปต่อไปนี่จะเป็นเกี่ยวกับการ บอกโหมดนะฮะว่ามีโหมดอะไรในเกมบ้างครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ